จะดีบ่น่ะนะ
อืม
สาเหตุที่เฮาแต่ว่า ขาดแค่น้ำอย่างเดียว บัดนี้ถ้ามีน้ำแล้วเศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่มันก็จะจะดีขึ้นในลักษณะนี้เอาผมบอกให้ฟังคร่าวๆจังซี่
อืม อืม แก่สิริ
ศูนย์อุบัติที่ดิน ครับสวัสดีครับวันนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสาม ครับ วันนี้มีพระเดชพระคุณ พระคุณเจ้า
อาจารย์
มาเยี่ยมที่บ้านครับ The Mountain View โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอาจารย์ประคอง พระอาจารย์ประคอง
อุทโย
อุทโย
ใช่ใช่
ติดตามงานธนาคารน้ำใต้ดินมาอย่างต่อเนื่องไม่ต่ำกว่าสองปี
ใช่ใช่ใช่
แล้วผมไปทำงานช่วยหลวงพ่อสงบกุศลจิตโตที่เขาใหญ่ อาจารย์ก็ไปเยี่ยมผม
ใช่ใช่ใช่
ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย อาจารย์อยู่วัดเอ่อ คลองอะไรนะ
กองเทพนรสิงห์
วัดคลองเทพนรสิงห์หนองคาย
หนองคายอำเภอเฝ้าไร่
ครับ ที่นั่น ติดแม่น้ำโขงก็ถือว่าไม่ไกลจากแม่น้ำโขง แต่แม่น้ำสงครามอยู่ด้านล่าง
ใกล้แม่น้ำสงคราม
แล้วก็มีลำห้วยและด้านทิศเหนือ
ใช่ใช่
มีปัญหาน้ำกร่อยน้ำน้ำเค็ม เพราะน้ำไม่สามารถเติมลงใต้ดินได้ อาอาจารย์ครับมาที่ตรงที่ วัด เทพนรสิงห์ หนองคายนะครับ
ใช่ใช่
อาจารย์ขุดไปหลายจุด จุดนี้ใกล้ลำห้วย
ใช่
อาจารย์ก็ไปขุดลอกมัน
ใช่ใช่ใช่
ไปขุดอีกจุดมุมตะวันออกเฉียงใต้
อืม
เจอหินอุ้มน้ำ
อืม
ก็ปล่อย ถ้าอาจารย์จะไปลอกหมดหมดบึงนี้ อาจารย์จะหมดหลายแสน ผมว่าปล่อยไว้
ใช่ใช่ ปล่อยไว้อ่า
เพราะบึงนะบึงบึงณตำแหน่งนี้ มันเคยเป็นลำห้วยเก่าแต่มันตื้นเขินตื้นเขินตื้นเขิน
อ่า
อาจารย์โชคดี เพราะอาจารย์เจอหินอุ้มน้ำอยู่มุมตะวันออกเฉียงใต้พอได้ชาร์จน้ำนะครับ
ใช่น้ำ
อันนี้ก็คือข้อดี เพราะเวลาชาร์จน้ำก็ ก็อาจารย์ขุดไปประมาณสองเดือนที่แล้ว
เดือนเดือนที่ไอ้สองสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
เออสองอาทิตย์ที่ที่แล้ว ก็รอรับฝนครับ เพราะว่า
อืม
บ่อบาดาล
ใช่ยังกร่อยอยู่
กร่อย
อือฮึ
บ่อบาดาลยี่สิบเมตรกร่อย ถ้าสามสิบ สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรเค็ม
เค็ม
ว่า ถ้าเราไม่เติมน้ำฝนลงไปใต้ดิน ขอนแก่น อุดรบ้านดุงใต้ใต้ใต้จุดนั้นนะ
บ้านดุง ใช่ใช่
โดมเกลือ อีสาน เกลือพร้อมผุด
อืม
ฝนตกมาวันนี้ก็ตกแต่ไม่มีใครเติมน้ำ
อืม
โอเคอาจารย์แก้จุดหนึ่งแล้ว อาจารย์ครับจุดนี้ครับ
อืม
จุดนี้คือ ผมลากเส้นทางน้ำเอาไว้ไง นี่ไงครับอาจารย์ ลากมาจากสวนยาง
ใช่ใช่
จุดนี้อาจารย์ทำหรือยัง
ยังยังยัง
ยังไม่ทำก็เอาไว้ญาติโยมผู้มีจิตศรัทธา
อืม อืม
คอยบริจาคก็แล้วกัน
ได้ได้
เพราะว่ามันน่าทำไง พอน่าทำแล้วมันจะเกิดเดี๋ยวค่อยถามว่ามันจะเกิดประโยชน์ยังไง จุดนี้ยังยังไม่ทำไหลลงบึงผมลากเส้นถูกต้องไหม
ถูกต้อง
อย่าให้ผมไปเลยมันไกล
<laughs> ใช่ใช่
ทีนี้อีกจุดหนึ่ง เส้นนี้
อืมอืม
ผมก็ลากเอาไว้นี่ถ้าอาจารย์ไปลอกบึงพวกนี้นะอาจารย์ลอกไม่มีประโยชน์หรอก
อืม
ทำไมไม่มีประโยชน์ล่ะอาจารย์ลอกไปยี่สิบเมตรสามสิบเมตรอาจารย์ไม่เจอหินอุ้มน้ำหรอกเพราะว่า มันเป็นตะกอนลำห้วยเดิมซึ่งมันตื้นเขิน
อืม
อาจารย์เอามาเอาเนี่ย ตีนผู้อ่ะ
อืมต้นน้ำไหลไป
เออต้นน้ำไหลนี่ชาร์จลงเลยมุมนี้นี่ผมปักให้ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำ
ยังไม่ทำ
เอาไว้มีเงินปีปีหน้าฟ้าใหม่อีกเส้นหนึ่ง
อืมอืม
ผมลากถูกต้องไหม
ถูกต้องถูกต้องอาจารย์
ไปดูเลย ไม่มีพลาดหรอกครับวิเคราะห์ย้อนหลัง
อืม
นะครับเวลาวันเวลาผ่านไป แล้วมันเกิดประโยชน์อะไรอาจารย์ทำที่วัดเทพนรสิงห์มันเกิดประโยชน์กับ พี่น้อง อย่างไรโอ้เดี๋ยว พี่น้องนาอุดมอยู่เหนืออาจารย์
อืม
เป็นไรครับ
นี่ก็น้ำบาดาลเค็ม
น้ำบาดาลเค็ม
ใช้ไม่ได้
สาเหตุที่น้ำบาดาลเค็มอันนี้หนองอะไรครับนี่บึงอะไรนี่
หนองแก้วอ่าบึง
บึงหนองแก้วขนาดใหญ่อยู่ด้านตะวัน
แก้น้ำท่วม ออก
ออก เค็มแน่นอน
อืม
ถ้าจะเปรียบเทียบลักษณะภูมิศาสตร์อย่างอย่างนี้
อืม
ตรงนี้คือแม่น้ำชีตรงนี้ก็คือทุ่งกุลาร้องไห้
อ๋อ
แห้ง
อ่าอ่าอ่า
เจาะบาดาลมาใช้เค็มถ้าเค็มแล้วคุณจะอาบยังไงคุณจะกินยังไงคุณจะใช้ยังไงถ้าคุณไม่เก็บน้ำฝน
อืมอืม
โจทย์ให้นาอุดมนะครับ
อืมอืมอืม
เป็นอบตไหม
อบตอบ
ครับก็ฝากท้องถิ่นแหละครับ
ตนาดู อืม
ผมพูดอย่างนี้ถูกไหม
ถูกถูก
โอเคนะครับผมใต้ลงมาอีกครับอาจารย์
อืม
ทีนี้มีวัดอะไรครับอาจารย์โฟกัสให้ผมทางทิศใต้
อืม นี่นี่วัดป่าอาจารย์
อ่าตรงนี้ตรงนี้
อันนี้ก็วัดของหมู่บ้านบ้านโคกอุดม
วัดบ้านโคกอุดมอาจารย์ตรงนี้มีอะไร
ก็มีพระไอ้ร่องน้ำเก่านะ
ร่องน้ำเก่าอาจารย์ให้ผมโฟกัสอะไรครับ แก้น้ำเค็มหรืออะไรไหม
ใช่ใช่เปิดอาจารย์บอกให้เปิดน้ำทางทิศใต้ให้ เพื่อให้น้ำเกิด
คือ คือหมู่บ้านนี้
หมู่บ้านนี้ก็น้ำเค็มเหมือนกัน
คือตอนนี้นะวัดวัดเทพนรนรสิงห์นี่ถ้า ถ้าเดินเกมมาปุ๊บนี่
อืม
อาจารย์บอกว่าอย่าโยกน้ำมาหาวัดนี้แต่มันผ่านหมู่บ้านนี้ไง
ใช่ใช่ใช่
มันผ่านหมู่บ้านนี้ระยะไม่ต่ำกว่าสองกิโลนี่
สองกิโล
ถ้าถ้าเราสามารถ ผมวาดเป็นมุมเหลี่ยมเอาไว้อย่างนี้เพื่อดึงน้ำมาที่วัดอะไรนะครับ
วัดพุทธธรรมวัดพุทธ
วัดพุทธธรรมเนี่ย แล้วผมก็มาเปิดลมตรงตรงนี้ แล้วเติมน้ำด้วย
อืม อืม
ก็แสดงว่าถ้าอาจารย์ชาร์จตรงนี้
อืม
มันก็จะเคลื่อนที่มาหาวัดพุทธธรรม
อืม
แล้วเติมทิศเหนือช่วยล่องนี้เสียดายมันไหลลงมันไหลทิ้งเฉย
อืม ตอนนี้ของวัดป่า
ๆนั่นแหละครับนั่นแหละครับล่องโดนล่องเลย
วัดป่าของพระองค์ อืม
ล่องซึ่งซึ่งไหลมันทิ้งแล้วก็อีกล่องนี้มันได้มุมกันเลย
อืม
ดังนั้นวัดนี้ก็จะรอดชาวบ้านทั้งชาวบ้านก็จะรอด
อืม
เริ่มต้นที่วัดเทพนรสิงห์
สามหมู่บ้านอย่างนี้
ใช่
พวกอุดมอุดมพร
ครับ นี่คือโจทย์ที่อาจารย์ไปทำแล้วในเบื้องต้นที่นี้
อืม
บ่อบาดาลของของอาจารย์
อืมอืม
กลอยเค็ม
ใช่ใช่
ผมก็บอกว่า ให้รอรับฝนปีนี้ก่อน
อ่าอ่า
จุดไหนแล้วก็จุดนี้ไงที่อาจารย์
คุณขุดเสร็จ
หินอุ้มน้ำไงเพิ่งขุดไปเสร็จสองอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม อืม
หลังจากนั้นก็พอรับเสร็จปุ๊บ ผมก็บอกว่า น้ำลงจากสวนยางเนี่ย มันจะลงลำห้วยเนี่ยผมลากผิดไหมเนี่ย อ้อมมาเนี่ยอ้อมมามานี่อาจารย์ทำระบบปิดไว้แล้วเรียบร้อย
ใช่ใช่ใช่
ปีหกสามหมดเข้าปีหกสี่บ่อบาดาลต้องหายเค็ม
อืมเดี๋ยวส่งกันบ้าน
โอเคเท่านั้นเองโจทย์มันทีนี้อาจารย์มา มามาเติบโตที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ใช่ใช่
วันพรุ่งนี้จะไปเยี่ยม
อืม
ไหนนะครับ ไปที่ตำบลสวาทนะครับ วันพรุ่งนี้จะไปเยี่ยมหนองหมีจะไปเยี่ยม
อ่าคุณแฮคุณแฮ
กุดแฮ
<laughs> คุณไม่รู้
นะครับ มาที่ตำบลสวาทนะครับยโสธร มีญาติโยมที่มีจิตศรัทธาอยากจะซื้อ
อ่า
ดินถวายเป็น
อืม
ศาสนสถาน นะครับ
อืม
อาจารย์ก็มาให้ผมดู <laughs> ดูว่าโยมที่เขามีจิตศรัทธาจะซื้อจุดไหนดี
<laughs>
โอเคอาจารย์เอาจุดนี้ก่อน จุดนี้กี่ไร่ครับ
ประมาณสามสิบไร่
ประมาณสามสิบไร่ ข้อเสียของจุดนี้แล้วก็มีข้อดีกับข้อเสียแตกต่างกันข้อเสียของจุดนี้ ข้างล่างมีบึง
อืม
ดึงน้ำ
อืม
ถ้าเปรียบเสมือนก็คือแม่น้ำมูล
อืม
ที่ตะวันออกคือบึคือลำเสียบาย
ลำสบาย
ถ้าเปรียบเสมือนก็คือแม่น้ำชี
อืม
ตรงนี้แห้งครับ
อืม
ตรงนี้แห้งครับ
อืมอืม
แก้ยังไงวิธีแก้ผมก็ลากเส้นว่าถ้าอาจารย์เขาจะซื้อจริงๆขายถูกๆไล่ด้านบนเนี่ยยังมีอานุภาพที่จะส่งมาให้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยตัวเองโดยการ ลากร่องน้ำที่เคยผ่านวัดนี่บล็อกเอาไว้ อันนี้พอเลี้ยงตัวเองได้เลี้ยงตัวเองได้แบบไม่ค่อยจะดี
อืม
เพราะอะไรอ่ะข้างล่างใหญ่เหลือเกินในตัวดูดน้ำแล้วไอ้ลำเซบายด้านตะวันออกไหลทุกนาทีดูดน้ำไปด้วยดูดความชื้นไปด้วย